เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Clubhouse แอปมาแรงและเจ้าแอปนี้มันเล่นยังไง เรามาฟังกันครับ Clubhouse เป็นแอปพลิเคชันที่จะใช้แต่เสียงในการสื่อสารเท่านั้นครับ โดยจะมีเพียงระบบไลฟ์หรือฟังสดๆเท่านั้นนะครับ และจะไม่มีการจัดเก็บข้อมูลไว้ภายหลังจากการพูดคุยเสร็จสิ้น ซึ่งหากเราทำการอัดหน้าจอไว้ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเกิดขึ้น ดังรูปข้างต้นครับ และเสียงนั้นก็ยังติดออกมาในคลิปที่เราอัดไว้อีกด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการขัดต่อนโยบายของผู้สร้างแอปพลิเคชันด้วยครับ ดังนั้นจะคุยอะไรที่สุ่มเสี่ยงก็ระวังไว้กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ใน Clubhouse จะไม่มีการโพสต์รูปหรือข้อความอะไรเลย จะมีแค่การพิมพ์ไว้ในไบโอเพื่อเป็นการแนะนำตัวเท่านั้น และในส่วนของการสร้างห้องนั้น เราก็สามารถสร้างเป็นแบบสาธารณะ หรือจะเป็นแบบส่วนตัวก็ได้เช่นกันครับ และหัวข้อที่ตั้งนั้นก็จะเป็นเรื่องใดก็ได้ และเมื่อเราสร้างห้อง เราก็จะมีแท็กดอกจันสีขาววงกลมสีเขียว ซึ่งหมายความว่าเราเป็นผู้คุมห้องนั่นเองครับ และก็จะมีรูปไมค์ซึ่งก็คือบุคคลที่สามารถพูดได้ และคนอื่นๆภายในห้องก็สามารถได้ยินคุณนั่นเองครับ ซึ่งผู้คุมนั้นก็จะเป็นผู้ควบคุมว่าจะยื่นไมค์ให้ใครได้พูดครับ แต่ถ้าหากผู้ฟังนั้นอยากจะพูดบ้าง ก็สามารถกดที่ปุ่มยกมือขึ้น และเมื่อผู้คุมห้องนั้นยื่นไมค์ให้ คุณผู้ฟังที่ยกมือขึ้นก็จะสามารถแสดงความคิดเห็นได้นั่นเองครับ ขอบอกเลยนะครับว่าสาระในแอปนี้มีเยอะมากๆ มีทั้งเทคโนโลยี มีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ Entertainment อย่างเช่น ห้องเล่าเรื่องผีหรือดาราก็มีเช่นกันครับ โดยตัวแอปนี้ก็จะสามารถจุคนได้ ห้าพัน แต่ที่ผมเห็นเนี่ยบางห้องก็สามารถจุได้ถึง แปดพัน คนต่อห้องเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากพลาดในการพูดคุยตามหัวข้อต่างๆ ในแอปนี้ก็จะมีระบบปฏิทินให้เราคอยเช็ค และนัดหมายกับตัวเองได้เพื่อจัดเตรียมเวลาในการฟังครับ ถ้าหากใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากเล่น ก็ขอบอกไว้ก่อนได้เลยนะครับว่าสมัครอย่างเดียวเนี่ยเล่นไม่ได้ เราจะต้องมีคน invite เราเข้าไปในแอปนั้นเท่านั้นนะครับ โดยการ invite ก็ง่ายๆครับ โดยให้ผู้ที่มีสิทธิ์ invite นั้นทำการแอดเบอร์โทรของเราเข้าไปในรายชื่อของโทรศัพท์ และหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนที่มีสิทธิ์ invite เชิญเราเข้าเล่นแอป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ขอบอกไว้เลยนะครับว่าสิ่งที่ยากสำหรับคนที่เล่นแอปในตอนนี้นะครับ ก็คือการหาคนที่มีสิทธิ์ invite นี่แหละครับ ถือว่าเป็นที่ถ้าเปรียบว่าเป็นเกมนะครับ ก็ถือว่าเป็นของแรมากเลย ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังมีกลุ่มใน Facebook ที่สามารถหาคนที่จะ invite เราเข้าไปได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เข้ากลุ่ม Facebook ให้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ